ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ห้านะคะ ตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ อี พี ที่สิบห้า ความย้อนแย้งที่ปั่นป่วนภายใน หลายครั้งนะคะที่เราจะมีความรู้สึกถึงพายุอารมณ์ หรือว่าความสับสนย้อนแย้งปั่นป่วน ความคิดฟุ้งซ่านที่ไม่รู้ว่าจะไปหาเหตุผลหรือว่าจุดลงตัวได้ที่ไหนกับเรื่องราวที่เราเผชิญนะคะ และส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกระทบความสัมพันธ์ ความรู้สึก การตัดสินใจในชีวิต เรื่องราวของคนอื่น ที่มันไม่ใช่แค่ตัวเราเพียงแค่คนเดียว ช่วงเวลาที่เราเกิดความย้อนแย้งปั่นป่วนภายใน บางครั้งก็เหมือนจะหาเหตุผลไม่ได้นะคะ บางครั้งก็เป็นการรับไม้ต่อจากความรู้สึกที่ไม่สบอารมณ์ของคนอื่น จากการถูกกระทำคำพูดที่ไม่ดี หรือสิ่งที่เราไม่ชอบ หรือเรื่องอื่นๆที่เราถูกกระทบ แล้วมันทำให้เรารู้สึกปั่นป่วน อารมณ์ที่ขุ่นมัว สับสน ไม่ชอบใจ ไม่ไว้วางใจ ไม่มั่นใจ มันจะเป็นความไม่มั่นคงของสภาวะอารมณ์ข้างใน จากการถูกกระตุ้น การถูกกระทบ จากเรื่องราวข้างนอก เรื่องราวของคนอื่น และบางครั้งมันก็เกิดจากความรู้สึกข้างในเด็กน้อยในใจ บุคลิกนิสัยของตัวเราที่มีอยู่แล้วด้วย ที่มันมีความสับสนความขัดแย้งกันจากภายใน และเมื่อมีสิ่งที่เข้ามากระทบกระตุ้น มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกงง กับสภาวะอารมณ์นะคะ ที่เราตอบโต้สิ่งข้างนอก ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าความสับสนปั่นป่วนนั้นมันมาจากอาการของอัตตาตัวตนที่อยู่ภายในของเราเนี่ยแหละ ยิ่งเราไปคิดไปปรุงแต่งเพิ่มกับคำพูดของคน เรื่องราวของคนอื่น หรือว่าสถานการณ์ที่เข้ามากระทบมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งเกิดความสับสนปั่นป่วนต่อไปเรื่อยๆ ไม่จบสักทีนะคะ ต่อให้เราจบความรู้สึกช่วงหนึ่งของวันนี้ แต่เราเอามันกลับมาคิดใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในเดือนถัดไป ในปีถัดไป มันก็ยังคงมีพายุอารมณ์ที่ปั่นป่วนสับสนย้อนแย้งอยู่เหมือนเดิม เพราะงั้นการปรุงแต่งต่อไปเรื่อยๆเนี่ย นอกจากเราจะขาดสติ แล้วมันยังไม่ได้ให้อะไรกับความสงบข้างในจิตวิญญาณของเราเลย แต่ถ้าหากเรารับรู้สิ่งที่เข้ามากระทบและความปั่นป่วนภายใน แล้วเราเห็นสิ่งที่มีในตัวเรา ความปั่นป่วนตรงนั้นเราจะสามารถเข้าใจโลกภายในที่เรามี ที่เราสะท้อนจากการถูกกระทบของข้างนอกได้ คนเรามักจะมีความสับสนย้อนแย้งอยู่ภายในเสมอค่ะ โดยที่เราไม่เคยจะรู้จากตัวเราเองเลย เราไม่เคยรู้โลกภายในที่เรามีนะคะ เราไม่เคยรู้เด็กน้อยภายในใจที่เราสร้างเอาไว้ ที่เราเก็บประสบการณ์เอาไว้กับตัวเราเอง บางคนอยากได้รับความรัก แต่ก็ไม่กล้าเปิดใจ ด้วยความกลัวของเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่รู้สึกว่ามันมีความอันตราย ความเจ็บปวด ความไม่น่าไว้วางใจ แต่เด็กน้อยอีกคนกลับรู้สึกโหยหา ต้องการความสำคัญ ความรัก การได้รับความรู้สึกพิเศษในความสัมพันธ์ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเรามีบุคลิกภาพสองลักษณะนี้ มีเด็กน้อยสองคนที่ตีกันอยู่ภายในตัวเรา มันจะปั่นป่วนขนาดไหนนะคะ เวลาที่เด็กคนนึงก็เรียกร้องนะคะ อยากจะได้สิ่งหนึ่ง เด็กอีกคนนึงก็เรียกร้องอยากได้สิ่งที่อยู่ตรงกันข้าม เราที่เป็นตัวตนนะคะของตัวเราเนี่ย เราอาจจะไม่เคยรู้ว่าลึกๆแล้ว ทุกความปั่นป่วนสับสนมันเกิดจากความต้องการสองอย่างที่ย้อนแย้งภายใน นิสัยในตัวเรานะคะที่ไม่เข้าใจตัวเอง เราจึงมักจะคิดว่ามันคือความปั่นป่วนภายนอก แต่ลึกๆแล้วมันเกิดจากข้างในของเราที่ยังไม่ได้รับการเยียวยารักษา และการทำความเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง การที่เราโอบกอดและเข้ามาให้ความสนใจ ความปั่นป่วนภายในของตัวเราเอง เราจะเห็นว่าแต่ละความรู้สึกที่เข้ามานั้นมันมีพื้นฐานของนิสัยบางอย่าง ประสบการณ์บางเรื่อง ความทรงจำบางช่วงเวลาของชีวิต ที่มันย้อนแย้งกันเองและไม่ได้สอดรับในการตัดสินใจกับเรื่องราวเหล่านั้น เมื่อเราเห็นนะคะว่าความปั่นป่วนข้างใน ความย้อนแย้งสับสนข้างในของเราคือเรื่องอะไรบ้าง แทนที่เราจะไปปรุงแต่งของข้างนอก เพื่อก่อความสับสนวุ่นวายใจให้มากขึ้นกว่าเดิม เราก็กลับเข้ามาเคลียร์ข้างในตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ กลับเข้ามาทำความเข้าใจเด็กน้อยภายในที่เขาต้องการ และเรียกร้องสิ่งไหนจากเรา หากเป็นสิ่งที่เราสามารถจะไกล่เกลี่ย และ โอบอุ้มเขาได้ เราอาจจะเลือกให้ความรักกับเด็กน้อยที่ต้องการความสัมพันธ์และความโหยหา ความรักนะคะ เราให้เขาด้วยตัวเราเอง เหมือนให้เราเป็นแม่เป็นผู้ปกครองของตัวเรานะคะ แล้วเราก็อาจจะให้ เด็กน้อยขี้กลัว ที่กลัวและระแวงใจในความสัมพันธ์ ได้บอกเล่าเรื่องราวนะคะ แล้วก็ระบายความรู้สึก สาเหตุต้นตอความหวาดกลัวนั้น ว่าเขาไปจำไปเรียนบทเรียนไหน ถึงทำให้เขาได้รู้สึกถึงความกลัวในความสัมพันธ์เหล่านั้น เมื่อเรา เคลียร์นะคะ ความเข้าใจกับ ตัวตนภายในของเราแล้ว ความปั่นป่วนนั้น ถึงแม้เราจะยังแก้ไขไม่ได้ในทันที แต่อย่างน้อยมันจะสงบลงเมื่อเรามองเห็น ว่าเราย้อนแย้งเรื่องอะไร บุคลิกตัวตนไหน ที่กำลังแจ้งเตือนให้เราให้ความสำคัญและสนใจเขาในการ ฟัง ทำความเข้าใจ และโอบอุ้มเพื่อเติบโตไปด้วยกัน บางครั้งเราอยากจะปลดล็อก จิตวิญญาณภายในเพื่อเติบโตให้มากขึ้น แต่บางครั้งเราก็มีความรู้สึกที่เรายังอยากยึดเงื่อนไขตัวตนของเราอยู่ แน่นอนนะคะว่ามันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราจะเดินในเส้นทางของการเรียนรู้มากขึ้นกว่าเดิม เรากลับรู้สึกว่าเราเคยชินและคุ้นเคยกับนิสัยเดิมๆที่เราเคยใช้ และเราก็ไม่อยากปล่อยมันในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ การตัดสิน การนินทา ถึงแม้จะรู้ว่ามันไม่ได้สอดรับกับการเติบโตของจิตวิญญาณภายใน แต่บ่อยครั้งนะคะที่เราก็รู้สึกว่า มันก็ยังเป็นอรรถรสของอัตตาตัวตนที่ทำให้เรามีความสนุก มีความ enjoy กับ พื้นฐานชีวิตทางโลก เวลาที่เรารู้สึกปั่นป่วนและหม่นหมองในจิตใจ ว่าเรายังเติบโตได้ไม่มากพอนะ แต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมจะโตตอนนี้นะ ก็ลองกลับไปโอบอุ้มความย้อนแย้งนั้นค่ะ ด้วยความเข้าใจ ว่าบางครั้งต้นไม้ก็ไม่สามารถโตในวันพรุ่งนี้ได้ เราแค่ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำ ให้เวลา ให้การเรียนรู้ ให้ข้อมูลข่าวสาร ค่อยๆเรียนไปทีละนิด เพื่อจะปลดล็อกและเติบโตทีละหน่อย และตระหนักรู้ว่าทุกสิ่ง ต้องใช้ความเพียรพยายาม และเวลา วินัย ในการลงมือทำ ดังนั้น หากเราไม่สามารถจะหาข้อยุติระหว่างความย้อนแย้งของตัวตนภายในของเราได้ อย่างน้อยเราแค่เห็นยอมรับและโอบอุ้มเขาไว้ค่ะ ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรัก และให้พื้นที่เขา ไม่ปฏิเสธ เสียงภายในใจของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็น Angel หรือว่า Devil อัตตาตัวตนหรือว่า Higher Self ยิ่งเราเรียนรู้ที่จะโอบรับความปั่นป่วนภายในได้มากเท่าไหร่ ความสงบก็จะยิ่งบังเกิดแก่เรามากเท่านั้น มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเร่งรีบเพื่อพิสูจน์ ให้เราสามารถสงบใจ จากความย้อนแย้งภายใน แต่เราแค่ต้องทำให้เรารู้สึก อยู่ได้ กับสิ่งเหล่านี้ เข้าใจสิ่งเหล่านี้ แล้วกระบวนการเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะช่วยให้เราเข้าใจความย้อนแย้ง หาพื้นที่ให้กับ ตัวตนที่ย้อนแย้งสับสนของเราได้ ยิ่งเราหมั่นตระหนักถึงเขาให้พื้นที่และให้ความรัก กับตัวตนของเราภายในมากเท่าไหร่ ความย้อนแย้งปั่นป่วน มันก็จะค่อยๆคลี่คลายลง เราจะเห็นวิธีการว่าเราจะโอบรับเขายังไงไว้ในชีวิตของเรา เราจะให้พื้นที่เขาในจุดไหน ในช่วงเวลาแต่ละวัน ในช่วงเวลาของชีวิต ที่เราจะ บ่มเพาะ การเติบโตของเด็กน้อยภายใน ตัวตนภายในของเรา ให้ความปั่นป่วนย้อนแย้งเหล่านี้ สงบใจ เข้าใจ และเติบโตไปพร้อมกับเราอย่างลงตัวมากขึ้น เมื่อเรากลับมาตระหนักรู้ เด็กน้อยภายในใจ ตัวตนภายในของเรามากขึ้นนะคะ เราจะยิ่งสามารถสร้างความสมดุลของความรู้สึกข้างใน และเข้าใจความย้อนแย้งสับสน ความปั่นป่วนของพายุอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ว่ามันเป็นเพราะเรามีสิ่งไหนที่ขัดแย้งภายใน และหากใครที่ต้องการเข้าใจเรื่องของเด็กน้อยภายในใจ หรือการโอบรับบุคลิกภาพตัวตนภายในมากขึ้นนะคะ ก็สามารถลงคอร์สเรียน โอบกอดเด็กน้อยในใจนะคะ ใน playlist คอร์สเรียนของ Channel Minerva แล้วก็สามารถมารับการโค้ชส่วนตัวนะคะ จากทาง ไลน์ แอดข้างล่างได้เลยค่ะ และก้าวเดินไปในเส้นทางของจิตวิญญาณ ตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ไปด้วยกันนะคะ แล้วติดตามต่อในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ